สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เกม rov ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะเปิดสกินอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าอันนี้ครับเป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้มครับ การันตีใน หนึ่งร้อย คูปองนะครับ จะรับสกินหรือรับฮีโร่ถาวรนะครับ ผมขอบอกแล้วฮีโร่ถาวรผมมีหมดแล้วครับผมทั้งสามตัวนะ ส่วนสกินนะครับ ผมมีบันดันแล้วผมขาดของเซฟิล่ากับแอททิกนะครับ ผมก็อยากได้ของเซฟิล่าครับ เพราะว่า สวยไอที่แอททิกก็สวยนะ สวยมากอยากได้ทั้งคู่นะ แต่ว่าน่าจะได้แค่ตัวเดียวผม อ่ะ กดเลย อันนี้นะครับ เราเคยมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วนะว่าถ้าเกิดเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสุดท้ายนะครับ เราได้ฝั่งฮีโร่นะครับ เราจะได้คัมภีร์สูงสุด สิบห้า ขั้นแทนนะครับ เพราะว่าฮีโร่เรามีหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหวังให้ได้ฝั่งนี้ครับผมให้ได้สกินนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย คูปองครับผม ไปลุยเลย หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆช่วย ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ ผมกลัวเกลือมากเลยครับ ถ้าผมได้ไอ้นี่นะ โอ้ฮีโร่นี่ผมตายเลยครับผม อ่ะเก้าครับ ตึดึงตึดึงตึงตึดึงตึดึงตึง อันนี้เราจะสุ่มครั้งละเก้านะครับ มันก็จะรวมกันทั้งหมดได้หนึ่งร้อยนะเพื่อนไม่ต้องกังวลนะครับ เสียหนึ่งร้อยครับ ไม่ได้ฮีโร่ก็ได้สกินนะครับ ผมถือว่ากิจกรรมนี้สำหรับคนไม่มีนะครับ คุ้มมากๆเลยครับผม แต่ผมนะครับมีฝั่งซ้ายแล้วครับผมก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะได้หรือเปล่า อืม ได้เช่ามาก่อนเลยนะ <laughs> แหม ได้เช่ามานี่เป็นลางแล้วเนี่ย แหม ไม่ธรรมดาเกมนี้ <laughs> ขอพลังจุสิทธิ์กับท่าน ง่ะ ตืดตืดตืดมาก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องแบบร้อยถึงร้อยหรอก ผมว่ายังไงก็ถึงร้อยครับท่านผู้ชม อันนี้เราก็กดคลิกรัวๆเลยครับ อีกสามเทียบก่อนจะมาวัดดวงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆช่วยให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม มาลุ้นกันนะว่าผมจะเกลือหรือไม่นะครับ <laughs> โอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียว อืม อึดอึดโอ้ยลุ้น โอเคครับ โอเคครับศึกตัดสินนะครับ เราขอเลยครับ ขอสกินนะครับ เรากดให้เขารู้เลย เราจะเอาสกินนะ โอเคครับทุกคน ไปครับผม ขอพลังแห่งเซอร์ฟิล่าครับ เซอร์ฟิล่าจงออกมาครับ ตึ๊ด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 ขวาขวาขวาเอ้ยอุ้ยได้ได้ได้ โอ้โหโคตรโชคดี โอ้โห ผม ถ้าไม่ได้นะ ผมต้องเสียสามร้อยสามสิบนะครับ ถ้าผมจะเปิดเอาเนี่ย โอ้ แล้วคูปองผมก็ไม่ถึงแน่นอนครับ โอ้โห นี่ดีนะนี่เราไม่ได้ฮีโร่นะครับ ได้สกินนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราไปเปิดกันหน่อยครับ อันนี้สกินเช่านะครับ อย่างสวยครับผม เอาเลยครับ เซอร์ฟิล่ามาครับผม สวยงามครับ อือหื
We must use our extraordinary powers to help those in need.
อ บางคนถ้าชอบแอททิกก็เอานะครับ แต่ ผมว่าน้อยคนจะไปเลือกบันดันครับผม ผมว่าต้องเลือกแอททิกกับเซอร์ฟิล่านี่แหละ อย่างสวยครับท่านผู้ชม <laughs> โชคดีครับไม่เกลือ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วง เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยไปพร้อมกับผมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเบคอนไทม์ ดีแท็กทารอน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมไหนก็ได้ครับผมขอให้ได้เป็นแชมป์นะครับผม อันนี้ก็พูดตรงๆนะว่า <laughs> Group of Death ของบุรีรัมย์นี่หนักมากครับผมก็ขอให้ทุกคนเชียร์หน่อยนะครับผมบุรีรัมย์นี่เจองานหนักจริงๆครับผม โอเคครับเพื่อนชอบคลิปแนวนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง V Victory นะครับผม อยากให้ผมสุ่มอะไร หรือว่าจะให้ผมเล่นตัวอะไรก็พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ